นี่คอหมูย่างค่ะ เมนูที่ใครหลาย ๆ คนก็คงรู้จักดี แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าจังหวัดตราดไม่ได้กินคอหมูย่างแค่กับส้มตำ
จันลันจันลันจันลัน ลันจันลันจันลันจันลัน
สวัสดีค่ะ ไอซ์แสนแลนเพจเนินทรายจังหวัดตราดที่มีอยู่ภาคใต้ค่ะ ทุกคนคะคอหมูย่างค่ะ เมนูที่ใครหลาย ๆ คนก็คงรู้จักดี แต่รู้ไหมคะว่าจังหวัดตราดไม่ได้กินคอหมูย่างแค่กับส้มตำเขาเอาไปใส่ในแกงกะทิใส่กระดอม เรียกว่าแกงกะทิกระดอมคอหมูย่าง หลาย ๆ คนนะคะก็อาจจะสงสัยว่ากระดอมคืออะไร กระดอมคือผักพื้นบ้านของจังหวัดตราดที่ตอนนี้หายากมาก รสชาติเขาจะมีรสชาติขมกว่ามะระขี้นกอีก แต่จะบอกว่าคนตราดเนี่ยมีกรรมวิธีที่ทำให้มันขมน้อยลง แล้วก็เอาไปแกงกะทิใส่คอหมูย่างได้นั่นเองค่ะ โดยเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่สะท้อนทั้งวัฒนธรรม แล้วก็ภูมิปัญญาของชาวตราด ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ อยากให้เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูประจำจังหวัดตราดในปีนี้นะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันโหวตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเพื่อให้เมนูนี้เนี่ยเป็น หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของประจำจังหวัดตราดในปีนี้ค่ะ